สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำมาเสนอเครื่องแกะทุเรียนนะครับผมก่อนอื่นเราต้องรู้จักทุเรียนหน่อยนะครับ ทุเรียนโดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นหมอนทองนะฮะมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ภู นะและจะมีภูเอก1ภูก็นั่นเอง นะฮะทำไมรู้ว่ามี5ภูเราก็จะให้ดูว่าถ้าเราตัดก้นทุเรียนนะฮะ เนี่ยก็จะเห็นเลย
ว่า
1
1
แฉก 2 แฉก 3 แฉก 4 แฉก
2 3 4 5 นะมี5ภูนะ
5 แฉก นะฮะ ดังนั้นแฉกก็จะตรงกลางกับภูพอดี
ไอ้ตรงแฉกนี้ก็จะเอา ใส่กับเครื่องแกะทุเรียน
นะครับผมนะฮะก็จะใส่ให้ดู แล้วก็ วางขึ้นไปนะฮะแล้วก็จะ ยกเครื่องแกะทุเรียนขึ้น ให้แฉกตรงกับภู นะตรงกับภูมันก่อนนะครับให้แฉกประมาณว่านะครับผมนะฮะ แล้วก็เราก็จะทำการนะฮะ โยกเครื่องแกะทุเรียนลงมา โยกลงมานะฮะโยกลงมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ก็ยกขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถแยกทุเรียนได้ง่ายนะครับ การทุเรียนนั้นน่ะเนื่องจากว่าภูไม่เท่ากันเนี่ยดังนั้นเครื่องแกะทุเรียนจะต้องมี 3-5 แฉก นะวันนี้ผมก็จะนำมาเสนอเครื่องแกะทุเรียนนะแบบ5แฉกนะครับผม เราก็เอาใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ปรับให้มันได้ขนาดนะได้ระยะ นะฮะแล้วก็ให้สันของมันตรงกับภูนะครับ แล้วเราก็ทำการ นะ เจาะลงไปเลยครับ นะครับผม นะ นะครับ เราทำการแยกภูนะครับ จะเห็นว่าสามารถแกะทุเรียน ได้ภายในไม่กี่วินาทีครับคิดว่าไม่เกิน10วินาทีนะครับ สวัสดี